ว้าว เป็นไงเพื่อนๆ เพื่อนๆก็คงคิด เหมือนผมใช่ไหมว่าโคตรสวย <laughs> โคตรสวยครับ นี่ เป็นไง ดูเครื่องดูอะไรดีพวกเธอเคยเห็นเปล่า
ไม่เคย
ไม่เคย
รถยี่ห้อนี้พี่ไม่เคยเอามาแล้วมาทำคลิปกับพวกเธอเลยพวกเธอก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้จักมันเลยและวันนี้พี่ก็จะทำความรู้จักกลับไปกับพร้อมๆกับ
อื ม
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
โอเค
คันนี้เรียกว่า BMW R ไนน์ T ตัว Scrambler
nineteen
ใช่ อาร์ ไนน์ ที ตัว Scrambler นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ดูเครื่องดีโหโคตรใจแล้วเพื่อนๆดูคอท่อดียังเป็นสีลุ้งอยู่เลยเพราะฉะนั้นรถคันนี้ต้องวิ่งน้อยแน่ๆและรถคันนี้วิ่งน้อยแน่นอนอยู่แล้วแค่หลักร้อยนะครับเพื่อนๆ
อืม
เออจ้า
ดู เดี๋ยวดู
ยังไม่ขึ้น ห้าร้อย
ห้าร้อยโล
ห้าร้อยเป๊ะ
เป๊ะ
ใช่เป๊ะเลยนะครับ
ห้าร้อยเป๊ะ
ห้าร้อยเป๊ะ กับไฟเปียท่อแต่ง AKRAPOVIC ล้อซี่ลวดโอ้โหพี่ไม่เคยรู้สึกชอบรถรุ่นนี้เลยนะครับตั้งแต่เคยขายมาจนมาเจอคันนี้ ทั้งสีตัวถังที่มีโลโก้สามสีแบบนี้น้ำเงิน น้ำเงินฟ้าแดงแล้วก็เบาะสีแดงล้อทองเป็นอะไรที่ตัดกันมาก
อืมเบาะสวย
และไมล์วิ่งห้าร้อยโล ใครได้ไปบอกเลยโห
เห็นจะ
คุยโมคำใหญ่คำโตบอกโอ้โหใช่ป่ะ
มาเป็นจองจองเลย
อ่า แล้วก็ร้องเพลงของเสกโลโซ เออ สวยมากแบบไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเพื่อนๆสวยจริงๆนะมีการสะบัดดูดิเขาออกแบบมาให้แบบว่ามันคลาสสิกดูคันนี้นะทั้งสวยทั้งคลาสสิกแล้วก็นะคือพี่รู้แล้วว่ารถรุ่นนี้ อาร์ ไนน์ ที รุ่นนี้คือรถพวกไฮโซเขาขี่กัน นะแต่เรายังเป็นโลโซอยู่เราก็ไม่กล้าขี่แต่มันนี้อยากคิดในใจว่า โหก็อยากจะขายแพงนะแต่ก็กลัวว่าเพื่อนๆจะว่าไม่ได้ถูกอย่างขี้ดีอย่างเทพออกใหม่ก็เกือบล้าน
เกือบล้านเลยเหรอ
โอ้เกือบล้านเลยเหรอ
ท่อคาร์บบิกไฟเปียอีกก็เป็นล้านจริงๆบีเอ็มดับเบิลยู
แต่ว่าเป็นของบี เอ็ม ไง
ปียี่สิบสามด้วย
อืม
อ๋อ
วัยรุ่นทำกินขายแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันบาท
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท ห้าแปดเก้าได้สภาพนี้วิ่งห้าร้อยโลพี่บอกเลยว่าใครดูคลิปนี้ไม่มีทางอดใจได้นอน ไม่มีทางอดใจได้แน่นอนนะไม่รู้จะขี่ไปทำอะไรก็โคตรเท่
ใจร้อนรุ่มแล้วตอนนี้
สวยจริง
โคตรกิบ
สวยจริงกิบด้วยแล้วก็อะไรด้วย
ใช่โคตรกิบ
ถูกด้วย
ถูกด้วยโอ้โหเพื่อน สภาพเอาไปแซกรุ่มกินให้กับเช้านี้ที่ก็แดดจัดให้นานๆจะมาทำคลิปตอนเช้าสักทีเพราะเราวันนี้ออกกำลังกายกันศูนย์แปดเก้า
เก้าหนึ่งหนึ่ง
สี่ศูนย์หกสี่ค่ะ
ใครสนใจเจอกันแซกรุ่มทำกินแบบนี้อย่าให้พลาดนะครับบอกเลยผมเองก็ยังเสียดายสวัสดีครับ
เย้
จ้า